เหรียญครุฑค่ะ เหรียญครุฑ จะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลายนะคะ ด้วยตบะบารมีขององค์พญาครุฑค่ะ องค์พญาครุฑมหาบพิตรทุกคนมีความศรัทธาในองค์พญาครุฑเพราะฉะนั้นเหรียญครุฑจึงเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะคะ ในบรรดาเหรียญหมุนเวียนทั้งหมดค่ะ ที่เป็นด้านหลังเหรียญที่ เป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของเหรียญหมุนเวียนนะคะ จะเป็นเหรียญครุฑค่ะ จะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุด ด้วยความศรัทธาต่อองค์พญาครุฑนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะครุฑทุกหน้าเหรียญจึงได้รับความนิยมมากนะคะ ไม่เสื่อมคลายค่ะ ความนิยมไม่ไม่ลดถอยนะคะ ไม่มีไม่มีการแผ่วเลยนะคะ อย่างครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะ ก็เขาบอกว่าเป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟนะคะ ทุกเหรียญของครุฑค่ะจะมีความหมายของแต่ละเหรียญนะคะ มีความหมายในตัวทั้งหมดค่ะ ได้รับความนิยมสูงสุดทุกเหรียญเลยนะคะ อย่างกรณีเหรียญสิบบาทสองสีค่ะจำนวนผลิตเขาเยอะมากค่ะ ถึงห้าล้านเหรียญแต่ราคาของเขา ทะยานขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของเหรียญสิบบาทสองสีทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดค่ะ ติดอันดับหนึ่งของเหรียญยอดนิยม สิบบาทสองสีค่ะเหรียญครุฑเหรียญหมุนเวียนหนึ่งบาทก็เช่นกันนะคะ เหรียญครุฑก็เป็นเหรียญหมุนเวียนเหรียญเก่าที่เลิกใช้แล้วนะคะ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงค่ะนะคะด้วยด้วยที่องค์พญาครุฑนะคะครุฑ ครุฑมหาบพิตรค่ะได้รับความนิยมความศรัทธาความ ค่ะ ทุกอย่างนะคะอยู่ในองค์พญาครุฑ ความนิยมไม่ตกค่ะนะคะ ได้รับความนิยมสูงสุดค่ะครุฑทั้งหมดเลยนะคะทั้งทุกชนิดราคาค่ะมีทั้งหมดหกชนิดราคาด้วยกันนะคะ